สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสนนะคะ วันนี้อากาศดีอยู่นะพี่น้อง วันนี้อากาศดีอยู่ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจเด้อค่ะ ตอนนี้มินิมาร์ทก็กำลังลงของ กำลังสิเข้าที่เข้าทางอยู่ คิดว่าประมาณ <coughs> เดือนหน้าเดือนฮื้อก็ค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าร้านของชำเนาะ ร้านขายของแบบนี้มันก็ต้องพวกชูรสน้ำปลาพวกอิหยังจั่งซี้นะ นี่พี่น้อง กำลังลงของ นี่น้องก้อยเฮ็ดขนมเด้อมื้อนี้ วันนี้มีบวดฟักทอง แล้วก็มีซี่โครงไก่หมักซอสแดงย่าง เพราะว่า <coughs> คุณแฟนกำลังลงของ นี่
สองว่างสองแถว แล้วยังสิเอาเครื่องมาลง
เพิ่นก็วันนี้ก็รับขายหวยลาวหกตัวด้วย เดี๋ยวเบิ่งสิโทรก่อน สวัสดีครับคุณแฟน
ครับ สวัสดีครับ นั่งขายเลข
ขายได้กี่
มานั่งขายเลขหน้าห้าง
ขายได้กี่ตัวแล้วคะ
เออจะลังซื้อมาซ่อน 12,000 แล้วก็แม่เราซื้อก็ 10,000 ตาก็ออกมาก็ไปซื้อนำอีกก็ 10,000
โอ้ เขาซื้อเลขหก
แล้วก็ได้เงิน
ไหนดูซิ ถ่ายทางหน้าร้านให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ทำไมมืดจังเลย
มันฝนจะตก
เชิญชวนพี่น้องมาซื้อนำแน่นั่นนะ พี่น้อง FC นี่
มาซื้อเด้อ โอนแล้วจด
นี่พี่น้อง
มาซื้อ มาซื้อ มีเลขหกโตรางวัลที่ 1
โอ้
แต่ถืกไป 400 ล้านเด้
ไหนอัน หกตัวเขาจดกันแบบไหน เอายกให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เป็นแนวเหรอ
เด้ บอกมาหกโต หรือว่าสิซูม หรือว่าจังใด มันหน้าจอมันน่ะ เด้นะ
นี่เป็นแบบนี้นะคะ จดได้เลย
อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อ
อาทิตย์หนึ่ง
หวยลาว
โอ้ หวยลาวพัฒนาพร้อมขายแจ็คพอตใช่ไหม
แม่น มาซื้อก็ดันซื้อเด้อ
ใครมาเล่นด้วย น้องนุ่นเหรอ ขายอยู่ข้างใน
นุ่นอยู่ไหน
อ๋อ
นุ่น โมย
โอ้ ตาตุ่นก็มาเล่นด้วย
เอามาเล่นนะ
ไม่เหงาแล้ว ถ้างั้นมีตาตุ่นมาเล่นด้วยอยู่
แต่ฝนมันตกมันขึ้นมันจะเป็นอะไร มันอยู่ยังไง
ฝนตกพี่น้องของเพิ่น โอ้ เจ้าน้อยก็เข้าที่เข้าทางแล้ว ขอบคุณพี่น้องเด้อ ผู้มาซื้อของซอย พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล
ฝนตกอีกแล้ว จะเข้าไปไหนแล้ว
เออ
ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกก็นั่งอยู่ตรงหน้าระเบียงเฮานั่นดี ฝนตกก็นั่งอยู่ตรงหน้าระเบียงเรา หน้าบ้าน เอาโต๊ะเอาตังมานั่ง เคาน์เตอร์มาฮอดแล้วบ่ ไสเบิ่งเบิ่ง
อ๋อ กำลังไปเอา
อ๋อ
ลูกชายเขากำลังไปเอา กับน้อง น้องครับ
เอารถหยังเราไปใส่เอา
รถใหญ่ รถใหญ่หัวหน้าเขา
โอ้
เขามีมาเอา เขาไปเอา เขาจะไปเอา ยาเขาละ ประมาณ 3 โมงครึ่งเขาไปเอา เดี๋ยวนี้เขายังขายอยู่ดี
อ๋อ เคาน์เตอร์ก็มาแล้วนะคะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง อู้ พ่อค้าขายของ พี่น้องเอฟซีว่า เป็นแนวใดคือขายของ สร้างความมั่นคงให้ แล้วก็ขายของแบบนี้มันเป็นมั่นคง เป็นเฮ็ดเป็นธุรกิจ ขายของน้ำปลาชูรส อยู่กับบ้านเจ้าของพร้อมนะ เจ้าของกิจการไหนเขาบอกว่าเขาจะมาคุยธุระด้วย มาหรือยัง
ยังไม่ได้มา
เออ ถ้าเกิดเขามาก็คุยดีๆ แล้วของทุกอย่างเราเอามาลงน่ะ เป็นเงินจ่ายเงินสดนะ ไม่ต้องเซ็น ไม่ต้องให้เขาเอาของมาลงก่อนแล้วเก็บเงินทีหลัง มันจะเหมือนกับเราเป็นหนี้เขา มันจะเหมือนกับเราทำงานต้องใช้เขา ถ้าเราลงทุนเองเป็นเงินของเราเอง
ช่วงเขาตัวบ่ทันได้ก็เขาลงของให้ก่อน
ก็เออ ก็รู้อยู่ แต่ว่าเราจ่ายเงินเขาหมดน่ะดีที่สุด เพราะว่าขายได้กำไรแบบใดมันก็เป็นของเฮา คิดถึงคุณแฟนที่สุดนะ น้องๆ เขาพากันทำอะไร พากันทำอะไรกิน
เอานั่งลิ้น
โอ้ ตาตุ่นเอาอะไร ตาตุ่นคานแล้วบ่ เอาพี่น้องเด้อ บ่มีอีหยังหลาย ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ เบเบ้
ก็จ่าเนี่ยมีได้ คันได้โอ้ เราซื้อเลขซอยแต่ละเทื่อ 4-5 แสน
เบเบ้ เอาแค่นี้แหละ ฝันดีพี่น้องนำแน่ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจ
ครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮง บ๊ายบาย